สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเราถูกบล็อกใน Viber คือมีเพื่อนใน Viber ของเราเขาบล็อกเราเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง อันนี้ผมลองทำการทดสอบบล็อกดูมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่ะมาเราลองไปดูเวลาเราเข้าไปใน Viber เนี่ยนะ แล้วเราก็ไปกดที่ห้องแชทอ่าไปที่ห้องแชทตรงนี้ก่อนนะจ๊ะแล้วมากดที่ห้องแชทตรงนี้นี่อ่าเมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าพอเราตั้งค่าฝั่งตรงข้ามบล็อกเราปั๊บ แล้วเราลองส่งสติกเกอร์นี่อ่าลองส่งสติกเกอร์ เวลาตั้งบล็อกแล้วเนี่ย มันจะไม่ปรากฏคำว่าออนไลน์ใต้ชื่อปกติเนี่ยถ้า ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่ามันจะมีสองส่วนนะส่วนแรกคือเวลาเราตั้งบล็อก ออนไลน์ตรงคำว่าออนไลน์ใต้ชื่อเนี่ยมันจะหายไป หรือเราไปตั้งค่าปิดหรือว่าซ่อนการออนไลน์ของตัวเราอันนี้มันทำได้สองส่วนนะอ่าอันนี้มันทำได้สองส่วนอาจจะไม่การันตีซะทีเดียวแต่อย่างหนึ่งที่การันตีเลยก็คือไอ้ติ๊กถูกตรงนี้นี่นะอ่าขยายให้ดูนี่ไอ้ติ๊กถูกตรงนี้นี่นะ ติ๊กถูกตรงนี้ ถ้าเราถูกบล็อก มันจะเหลือแค่ติ๊กเดียวมันจะไม่เป็นสองติ๊กมันจะไปที่เซิร์ฟเวอร์แต่ไม่ไปที่เครื่องเพราะว่าที่เครื่องของเขาตั้งบล็อกปั๊บมันจะไม่เข้าเครื่องเลยโอเคไหมอันเนี้ยเป็นอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ เอ่อถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยปกติเนี่ยเขาซื้ออินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อเหมาเหมือนเรานะซื้อเป็นปีเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่ใช่หรอกปกติถ้าเป็นคนต่างชาติเขาก็จะเปิดแบบ เปิดเป็นเวลาเข้าใจไหมคืออินเทอร์เน็ตบ้านเขามันแพงอ่ะมันไม่เหมือนบ้านเราเพราะฉะนั้นเขาจะเปิดเป็นเวลา มันก็จะเปิดเปิดปิดปิดเนี่ยแต่แต่ถ้ามันติ๊กถูกอย่างนี้เนี่ยนะแล้วเป็นอย่างนี้อยู่เกิน ผมว่าเกินสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยนะมันก็น่าจะบล็อกแล้วละมั้ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมก็บล็อกแล้วล่ะพูดก็พูดเถอะไม่ต้องถึงสี่สิบแปดหรอกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็บล็อกแล้วล่ะอ่ะเราลองมาทดสอบต่อไปแล้วถ้าเกิดเราเปิด เปิดการปิดปิดบล็อกเราเลิกบล็อกอ่าถ้าเลิกบล็อกจะเกิดอะไรขึ้นเราลองส่งสติกเกอร์อีกทีหนึ่งอ่านี่สติกเกอร์นี่อ่าลองส่งสติกเกอร์อีกหนึ่งที เลิกบล็อกแล้ว ก็จะเป็นติ๊กถูกสองติ๊กถูกก็คือ ติ๊กถูกแรกสติกเกอร์ถูกส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ สติกเกอร์ติ๊ก อ่า ติ๊กถูกที่สองก็คือสติกเกอร์ที่ถูกส่งเข้าเครื่องเขาแล้วอ่าแต่ยังไม่เป็นสีก็คือสถานะคือเขายังไม่ได้ดูอ่าอันเนี้ยก็ จะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะ ว่าแม้เราอันนี้บล็อก อันนี้ ขยับนิดนึง <laughs> ขยับนิดนึง อันนี้เลิกบล็อก แม้จะเลิกบล็อกแล้วก็ตาม ในขณะที่บล็อกเนี่ย ติ๊กถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะจ๊ะ แสดงให้เห็นว่ามัน มันคาอยู่อย่างนั้นเลย <laughs> มันไม่ มันจะไม่เข้าเครื่องเขาเลย เขาจะเห็นแค่สติ๊กเกอร์อันนี้อันเดียว อีอันเนี้ยเขาจะไม่เห็น ในช่วงขณะที่เขาบล็อกโอเคไหมอ่ะ อันนี้ลองทดสอบต่อไป ถ้าเกิดเปิดดู อ่า เลิกบล็อกแล้ว เปิดดู อ่า เปิดดูก็จะสังเกตเห็นว่าติ๊กถูกตรงเนี้ย มันเป็นสองติ๊กถูกแล้วก็เปลี่ยนสี โอเคไหม ตรงช่วงจังหวะเวลาที่บล็อก มันก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม โอเคไหม มันก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงเลย แสดงให้เห็นว่าในช่วงจังหวะที่บล็อก มันจะอยู่อย่างนั้นไปชั่วนิรันดร <laughs> แล้วเมื่อเราเปิดออนไลน์ อ่า สังเกตเห็น อ่า ถ้าเป็นออนไลน์ปกติเนี่ย ถ้าเป็นออนไลน์อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นปกติ อ่า อันเนี้ยเขาเรียกว่าปกติ ถ้าเกิดเขา on นะ เออ หรือว่าไม่ได้ปิดกั้นการ on ถ้าเขาปิด ปิดเขาถ้าเขาปิดการเปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันก็จะไม่ขึ้นคำว่า on ถ้าเขาไปตั้งค่าซ่อน การ on มันก็จะไม่ on มันจะไม่เห็น on โอเคไหม หรือเขาตั้งค่าบล็อกคุณ คุณก็จะไม่เห็นเขา on อันเนี้ยเป็นเรื่อง การบล็อก ใน Viber ก็ผมลองทดสอบมันได้แบบเนี้ย คุณก็ลองไปสังเกตเอาละกัน ถ้าคุณถูกบล็อก มันจะมีลักษณะเป็นอย่างที่ผมว่านี่แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ